ว่าขากรรไกรมันเบียดหูอะคนไข้มีอาการอะไร
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมีอาการหูอื้อแล้วก็เหมือนได้ยินเสียงแบบวิ้งวิ้งในหูอะค่ะบางครั้งแบบได้ยินจากอีกข้างนึงแล้วก็เหมือนมันวิ่งผ่านหัวไปอะไปอีกข้างหนึ่งเลยแล้วก็เคยไปตรวจหูแต่ว่ามันเหมือนหมอก็บอกว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรแบบข้างในไม่ได้เป็นอะไรจนมาเห็นฟิล์มเมื่อกี้อะค่ะมันเหมือนขากรรไกรเราไปเบียดกับส่วนหูอะค่ะก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันเหมือนมีอาการเหมือนมันเชื่อมกันหมดอะค่ะกับปวดต้นคอปวดหูมีเสียงในหูหูอื้ออะค่ะน่ากลัวมากเพราะว่า <laughs> แค่ปัญหาขากรรไกรคือมันเหมือนมันลามไปทั่วหน้าทั่วตัวเลยอะค่ะ
กระดูกคอ มันจะมีความเอียง
อันไหนคือกระดูกอะคะคุณหมอที่เป็น
อันนี้คือกระดูกขากรรไกรอันนี้คือกระดูกขากรรไกรอันนี้จะเป็นหูแล้ว
อ๋อ
คือมันอยู่ในตำแหน่งที่เบียดกันไม่มีช่องห่างเลย
อืม หูก็เลยอื้อ